สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส่องดวงกับลุงโจ๋โหรา ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้ว่าดวงของตัวเองมีดาวอะไรยังไง เดี๋ยวผมจะวางลิงก์วิธีการผูกดวงชะตาของตัวท่านเองให้เอาไว้นะครับที่ใต้คลิปนี้ หลังสงกรานต์ปีนี้ก็มาถึงจุดเปลี่ยนดวงชะตาครั้งใหญ่ของคนชาวราศีตุล เพราะดาวพฤหัสบดีจะโคจรย้ายราศีจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงเวลา สามทุ่มสองนาทีจนถึง สามทุ่มยี่สิบนาที ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวตัวแทนของโอกาสของชีวิต โชคลาภ คนอุปถัมภ์ค้ำชู ผู้หลักผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ ความรู้ ตำรับตำรา และความหมายอื่นๆอีกมาก ดาวพฤหัสบดีที่โคจรย้ายมาที่ราศีเมษนี้ ส่งแรงมาถึงลัคนาของชาวราศีตุลโดยตรง เป็นดาวพฤหัสบดีที่ทรงยศ คือมีตำแหน่งทางโหราศาสตร์เป็นราชาโชค จึงมีอำนาจบารมี สามารถดลบันดาลสิ่งดีๆให้กับเจ้าชะตาให้บังเกิดขึ้นได้โดยง่าย ชาวราศีตุลจึงมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต ให้ท่านได้คว้าได้จับได้ทำ จะมีคนที่มีความรู้ หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่มาให้ความร่วมไม้ร่วมมือร่วมหุ้นกับท่าน ผู้ใหญ่จะเมตตาให้การสนับสนุนส่งเสริม หน้าที่การงานจะดีขึ้น ท่านที่ทำมาค้าขายหรือทำธุรกิจการค้าต่างๆ ก็จะเจริญขึ้น ได้มีหลักทรัพย์สินทรัพย์เป็นของตนเอง หรือใครที่มีอยู่แล้วก็จะมีมากขึ้น ท่านจะเป็นที่รู้จักของคนในสังคม จะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือกับคนในสังคมและเพื่อนฝูง ท่านจะสามารถหาเงินกับคนหมู่มากได้ หาเงินกับคนในสังคมที่ท่านอยู่ได้ ทั้งในสังคมกับโลกจริงๆ และสังคมในโลกออนไลน์ ถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือญาติมิตรครอบครัว และแม้แต่ตัวท่านเอง ก็จะทุเลาเบาบาง ได้รับการรักษาที่ดี ได้เจอหมอที่ดี ได้พบครูบาอาจารย์ที่ดี ท่านจะได้มีที่พึ่งที่ปรึกษาที่ดี ชีวิตจะพลิกฟื้นจากร้ายกลายเป็นดี มีชีวิตที่มั่นคงขึ้น มีโชค มีลาภ ได้จับเงินแสนเงินล้านเงินหลายล้าน คนโสดก็จะมีคู่ คนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็จะมีความสุขที่เพิ่มพูนขึ้น และสิ่งใดที่ท่านคิดเอาไว้ หรือวางแผนเอาไว้ ก็จะสามารถบังเกิดเป็นจริงขึ้นได้ สำเร็จขึ้นได้ แต่ก็มีสิ่งที่ชาวราศีตุลจะต้องระวังเอาไว้บ้างก็คือ ที่ราศีเมษนี้มีพระราหูโคจรมาสถิตอยู่ก่อนแล้ว เมื่อพระพฤหัสบดีโคจรมาสถิตร่วมด้วย ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาหรือเกิดความปั่นป่วนวุ่นวายขึ้นได้ เพราะดาวพฤหัสบดีและพระราหู ดาวทั้งสองดวงนี้ไม่ค่อยถูกกันนัก เมื่อมาโคจรอยู่ร่วมกัน จึงทำให้ชาวราศีตุลจะต้องระวังในเรื่องของการเกิดกรณีพิพาทหรือเกิดคดีความ ท่านจึงยังต้องบริหารจัดการเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเงินการทองให้ดีๆยังประมาทไม่ได้ ยังวางใจไม่ได้สักทีเดียว จนกว่าพระราหูจะย้ายออกจากราศีเมษแยกออกจากดาวพฤหัสบดีในช่วงปลายปีนี้ ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ขอให้ชาวราศีตุลใช้ชีวิตอย่างมีสติ แล้วทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดี และสำหรับท่านที่ต้องการทำบุญเสริมดวงเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ท่าน ในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ถ้าท่านสะดวกไปร่วมงานในพิธีไหว้พระพฤหัสบดี ตามที่โหราจารย์ท่านต่างๆได้ทำพิธีจัดไหว้ การรับส่งดาว หรือจะไปตามวัดวาต่างๆ ที่มีการจัดงานพิธี ก็ให้ท่านปฏิบัติตัวปฏิบัติตนตามสถานที่แห่งนั้น แต่ถ้าท่านไม่สะดวกจะเดินทาง ในคืนวันที่ สิบเก้า เมษายน ตั้งแต่เวลา สามทุ่มสองนาที ถึง สามทุ่มยี่สิบนาทีเป็นต้นไป ให้ท่านจุดธูป สิบเก้า ดอก ตามกำลังของดาวพฤหัสบดี แล้วหันหน้าไปทางทิศตะวันออก อันเป็นทิศที่เทพพฤหัสบดีจะเสด็จมาในปีนี้ จากนั้นให้ท่านตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานบอกกล่าวขอพรจากเทพพฤหัสบดี ให้ท่านดลบันดาลและประทานพรในสิ่งที่ดีให้กับตัวท่าน และถ้าท่านมีกำลังทรัพย์ ก็ให้จัดหาจัดเตรียมเครื่องไหว้บูชาด้วยก็จะเป็นการดี แต่ถ้าท่านไม่สะดวก ก็ควรหาโอกาสไปใส่บาตร ไปไหว้พระ ไปทำบุญ เพราะดาวพฤหัสบดีเป็นดาวตัวแทนของพระ ของฤาษี ของครูบาอาจารย์ เป็นตัวแทนของความรู้ การศึกษา ตำรับตำรา ดังนั้นท่านควรหาโอกาสไปทำบุญให้กับครูบาอาจารย์ ทำบุญให้กับพระ ทำบุญให้กับโรงเรียน ร่วมสร้างโรงเรียน ร่วมสร้างห้องสมุด ร่วมจัดพิมพ์ผลิตหนังสือตำรับตำรา ร่วมบริจาคหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรียน หนังสือสวดมนต์ หรือหนังสือที่เสริมสร้างความรู้ในเรื่องต่างๆ ก็จะเป็นการถูกโฉลกกับดาวพฤหัสบดี และถ้าท่านทำบุญด้วยการบริจาคเงิน ก็ให้ทำตามกำลังของดาวพฤหัสบดี โดยให้ลงท้ายด้วยเลข สิบเก้า โดยอาจจะเป็น สิบเก้า บาท หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท หนึ่งพันสิบเก้า บาท หรือเท่าไหร่ก็ได้ โดยให้ลงท้ายด้วยเลข สิบเก้า ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาให้กับท่าน และในวันนี้ ผมมีเรื่องราวดีๆสำหรับท่านที่สนใจในวิชาโหราศาสตร์ไทย ที่จะแจ้งให้ท่านทราบอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกก็คือ ผมมีกลุ่มเรียนโหราศาสตร์ออนไลน์ใน เฟซบุ๊ก กลุ่มปิด ที่เมื่อก่อนผมเปิดกลุ่มให้เข้ามาเรียนได้ฟรี ซึ่งก็เปิดมาประมาณหนึ่งปีกว่าแล้วนะครับ ก็มีคนเข้ามาเรียนประมาณ สี่พัน กว่าคน แต่ก็ปรากฏว่าคนส่วนมากที่เข้ามาเรียนไม่ค่อยตั้งใจเรียนรู้กัน ทำให้จากวันนี้เป็นต้นไปนะครับ ผมก็เลยตั้งกฎขึ้นมาใหม่ว่า ถ้าใครอยากจะเข้ามาเรียนก็ต้องเสียค่าเข้ากลุ่ม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เผื่อว่าเสียตังค์เรียนกันแล้วจะได้ตั้งใจเรียนกันมากขึ้น แต่เงินจำนวนนี้ก็ถือว่าน้อยมากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ในสิ่งที่ผมสอน เพราะคุณสามารถนำไปใช้ในการดูดวงให้ตนเอง หรือจะนำความรู้นี้ไปทำเป็นอาชีพ เป็นหมอดูทำนายดวงชะตาก็ได้ แค่ดูดวงให้ลูกค้าหนึ่งคนคุณก็ได้ค่าสมัครเรียนคืนแล้ว แต่ประเด็นหลักๆที่ผมตั้งใจเอาไว้ก็คือ ผมอยากให้คนไทยได้มาเรียนรู้ในศาสตร์นี้กันให้มากๆนะครับ เพราะว่าสามารถนำไปใช้ในการวางแผนดำเนินชีวิตของทุกท่านได้จริงๆ สำหรับท่านที่สนใจที่จะเข้าเรียนก็จะมีวิธีการดังนี้นะครับ ขั้นแรก ให้ท่านโอนเงินไปที่ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ สี่ หก แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง ชื่อบัญชี นายฐิติพันธ์ จากนั้นก็ให้ไปแอดเป็นเพื่อนกับผม ใน เฟซบุ๊ก ที่มีชื่อว่าลุงโจ๋โหรา แล้วก็ส่งหลักฐานการโอนเงินเข้าไปที่กล่องข้อความใน เฟซบุ๊ก ของ เฟซลุงโจ๋โหรานะครับ จากนั้นผมก็จะเชิญท่านเข้าไปในกลุ่มเรียน แล้วท่านก็สามารถเริ่มเรียนก็ได้เลย และในเรื่องที่สองที่จะแจ้งให้ทราบกันก็คือ ตอนนี้ผมกลับมาเปิดรับทำนายดวงชะตาอีกครั้งหนึ่งแล้ว ก็มีค่าครู เก้าร้อย บาท ใช้ระยะเวลาในการดูไม่เกินหนึ่งชั่วโมง โดยดูผ่านทางช่องทางไลน์ ถ้าท่านใดสนใจก็ให้แอดไลน์ไปที่ เจ โอ อี ห้าหนึ่งสี่สอง นอกจากนี้แล้วนะครับ ทุกท่านก็ยังสามารถเข้าไปพูดคุยกับผมได้ใน เฟซบุ๊ก Page ที่ชื่อว่า ส่องดวงกับลุงโจ๋โหรา ก็จะมีเกร็ดความรู้ทางโหราศาสตร์ และเรื่องอื่นๆมาโพสต์ให้กับทุกท่านเป็นประจำ สุดท้ายนี้ครับผมก็ขออวยพรให้ทุกท่าน มีแต่ความโชคดี มีแต่ความสุข คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกท่านนะครับ ด้วยความรักและปรารถนาดีจาก ลุงโจ๋โหราครับผม